พิพิธภัณฑ์เครื่องยาไทยและประวัติศาสตร์การแพทย์แผนไทย เป็นสถานที่รวบรวมองค์ความรู้และมรดกทางวัฒนธรรม เกี่ยวกับสมุนไพรและการแพทย์แผนไทย ที่นี่จัดแสดงสมุนไพรไทยกว่า 1,000 ชนิด รวมถึงสมุนไพรหายากที่มีคุณค่าทางการแพทย์และวัฒนธรรม เช่น กวาวเครือดำ รางจืด ดินขนำ ชองระอา นางพญางิ้วดำ ขอนดอก และกะลำพัก นอกจากตัวอย่างสมุนไพรแล้ว ยังมีการจัดแสดงอุปกรณ์การผลิตยาสมุนไพรในสมัยโบราณ เช่น หินบดยา โกร่งบดยา มีดถากยา เครื่องปั๊มเม็ดยาด้วยมือ หม้อต้มยาดินเผา และเตาต้มยา สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงกระบวนการผลิตยาสมุนไพรในอดีต สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง คือเอกสารและตำราโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เช่น สมุดข่อย สมุดดำ และสมุดใบลาน เอกสารเหล่านี้บันทึกองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย รวมถึงตำราการเรียนการสอนแพทย์แผนไทยในยุคแรก ตำราเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดภูมิปัญญาทางการแพทย์จากรุ่นสู่รุ่น พิพิธภัณฑ์ยังจัดแสดงตำรับยาสมุนไพรที่มีชื่อเสียง และใช้รักษาโรคสำคัญในอดีต เช่น ยาเก้าหม้อศิริราช ยาตำรับโอสถพระนารายณ์ ยาจินดามณี และยาที่ปรากฏในจารึกวัดราชโอรส และวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม การจัดแสดงเหล่านี้ไม่เพียงแสดงถึงประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ แต่ยังแสดงถึงความรู้และความเชี่ยวชาญในการใช้สมุนไพรเพื่อการรักษา ในช่วงเริ่มเปิดโรงพยาบาลศิริราช เมื่อปีพุทธศักราช 2431 ยาที่ใช้ในการรักษาโรคหลักคือยาต้มเก้าหม้อ ได้แก่ ยาหม้อแก้ไข้ ยาหม้อหอมแก้ลม ยาหม้อเจริญอาหาร ยาหม้อบำรุงโลหิต ยาหม้อแก้กระษัย ยาหม้อแก้บิด ยาหม้อแก้ท้องขึ้น ยาหม้อแก้วัณโรค ยาหม้อแก้ริดสีดวง โดยปัจจุบันตำรับยาต้มเหล่านี้ถือว่าสูญหายไปแล้ว แต่โชคดีที่ดร.พัฒน์ได้ค้นพบตำรับยาเหล่านี้ในเอกสารโบราณ และนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ ดังนั้น พิพิธภัณฑ์เครื่องยาไทยจึงเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับผู้ที่สนใจสมุนไพรและการแพทย์แผนไทย ด้วยการนำเสนอความเชื่อมโยงระหว่างมรดกทางวัฒนธรรมและวิทยาการในอดีต เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และอนุรักษ์องค์ความรู้ที่ทรงคุณค่า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2566 ด้วยความตั้งใจของดร.พัฒน์ ซึ่งท่านมีความตั้งใจอย่างยิ่งในการรักษาองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยที่เริ่มเลือนหายไปในยุคปัจจุบัน ท่านมุ่งเน้นในการอนุรักษ์สมุนไพรและเครื่องยา รวมถึงตำรายาไทยโบราณที่หายาก เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และได้สัมผัสถึงความสำคัญของภูมิปัญญาไทย